เคยสงสัยกันไหมครับว่า ตัวร้ายที่เราเกลียดแสนเกลียดในเรื่องเล่าต่างๆ เนี่ย เขาเป็นคนแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าพูดถึงวรรณคดีไทยนะ คงไม่มีใครดังในฐานะตัวร้ายได้เท่ากับขุนช้างอีกแล้วล่ะครับ ภาพจำของเราคือ ชายหัวล้าน อ้วนพุงพลุ้ย แถมยังเจ้าเล่ห์สุดๆ อีกต่างหาก แต่จะเป็นไปได้ไหมครับว่าเบื้องหลังภาพลักษณ์สุดยี้เนี่ย มันอาจจะซ่อนแง่มุมของคนรักที่ซื่อสัตย์ที่สุดเอาไว้ วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสตัวละครที่ซับซ้อนที่สุดคนหนึ่งในวรรณคดีไทยกันครับ นี่แหละครับ คือคำถามใหญ่ของเรื่องนี้เลย ตกลงแล้วขุนช้างคือตัวร้ายที่น่ารังเกียจอย่างที่ใครๆว่ากัน หรือว่าจริง ๆ แล้วเขาคือผู้ชายที่รักเดียวใจเดียว และมั่นคงที่สุดในเรื่องขุนช้างขุนแผนกันแน่ การเดินทางเพื่อค้นหาความจริงของตัวร้ายที่รักจริงคนนี้ ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปมองในมุมกลับเนี่ย เราต้องยอมรับกันตรงๆก่อนนะครับว่า ตามขนบของเรื่องเล่า ขุนช้างคือผู้ร้ายตัวจริงเสียงจริงเลย เขาคือตัวอุปสรรค คือพายุลูกใหญ่ที่พัดเข้ามาในชีวิตรักของพระเอกนางเอกอย่างขุนแผนกับนางวันทอง คือถ้าไม่มีขุนช้างเนี่ย โศกนาฏกรรมรักสามเศร้าครั้งนี้ อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ โอเคครับ ทีนี้เรามาเปิดศาลเตี้ยพิจารณาคดีขุนช้างกันดีกว่า มาเริ่มกันที่ฝั่งที่กล่าวหาเขาก่อนเลย อะไรคือพฤติกรรมที่ทำให้ขุนช้างกลายเป็นจำเลยในใจของคนอ่านมาทุกยุคทุกสมัย เรามาดูหลักฐานกันแบบชัดๆ เลยครับ ข้อกล่าวหาแรกเลยนะครับ คือเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกที่ถูกบรรยายไว้ว่าอัปลักษณ์ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของอคติได้ง่าย ๆ เลย แต่ที่มันหนักกว่านั้นคือข้อหาที่2ครับ คือการใช้เล่ห์เหลี่ยมที่แบบร้ายกาจมาก ฉากที่พีคที่สุดก็คือตอนที่ขุนแผนไปออกรบ ขุนช้างก็รีบไปกุเรื่องบอกพระพันวษา ว่าขุนแผนตายในสนามรบไปแล้ว เพื่ออะไรน่ะเหรอครับ ก็เพื่อที่จะบีบให้แม่ของนางวันทอง ยกนางให้แต่งงานกับตัวเองไงครับ แล้วก็ข้อหาสุดท้าย คือการใช้อำนาจเงิน และความรวยเป็นเครื่องมือ ตั้งแต่ติดสินบนไปจนถึงสร้างแรงกดดัน เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการมา โห แค่นี้ก็เรียกได้ว่าหลักฐานมัดตัวแน่นสุดๆ แล้วล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าเรื่องราวมันง่ายขนาดนั้น การวิเคราะห์ของเราคงจบไปแล้ว ทีนี้เราลองมาพลิกมุมดูบ้าง มาฟังฝั่งขุนช้างแก้ต่างกันหน่อยดีกว่า ว่าไอ้เบื้องหลังความเลวร้ายที่ว่าเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า และมันอาจจะทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับบทบาทของเขาใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มซับซ้อนและน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยครับ ลองคิดตามนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า ไอ้คุณสมบัติเด่นๆ ที่ขุนช้างมีเนี่ย มันดันเป็นสิ่งที่พระเอกอย่างขุนแผนไม่มีเลยล่ะครับ ถ้าจุดแข็งของตัวร้าย คือจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดของพระเอก เรื่องราวขาวดำที่เราเคยเชื่อ มันอาจจะกลายเป็นสีเทาขึ้นมาทันทีเลย อ่ะ ลองดูตารางเทียบกันจะๆไปเลยครับ เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมล่ะครับ ฝั่งหนึ่งคือขุนแผน พระเอกรูปหล่อเก่งกาจแต่ก็เจ้าชู้ตัวพ่อ มีเมียนับไม่ถ้วน ชีวิตนี่หวือหวาตลอดเวลา ออกรบติดคุก คือชีวิตรักของใครที่อยู่กับขุนแผนเนี่ย ต้องพร้อมเจอกับความไม่แน่นอนตลอดเวลาเลย แต่อีกฝั่งคือขุนช้าง ถึงจะรูปชั่วตัวดำนะ แต่ในใจมีแค่นางวันทองคนเดียวจริง ๆ มาตลอดชีวิต เขามีพร้อมทุกอย่าง เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความมั่นคง สามารถให้นางวันทองมีชีวิตที่สุขสบายได้โดยไม่ต้องกังวลอะไรเลย คำถามคือ ถ้าต้องเลือกอะระหว่างพระเอกที่น่าตื่นเต้นแต่ไว้ใจไม่ได้ กับตัวร้ายที่อาจจะน่าเบื่อหน่อย แต่พร้อมดูแลเราไปทั้งชีวิต มันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากเลยนะครับ พอเห็นภาพสองด้านแบบนี้แล้วเนี่ยคำถามมันเลยลึกไปกว่าแค่ขุนช้างดีหรือเลว แต่มันเจาะไปที่แก่นความรู้สึกของเขาเลยครับว่าไอ้ความรักที่เขามีให้นางวันทองแบบท่วมท้นขนาดนั้นน่ะ มันคือรักแท้จริง ๆ หรือมันเป็นแค่ความหมกมุ่นที่น่ากลัวกันแน่ นี่คือคำถามสำคัญที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราไปตลอดกาลเลยครับ เราลองหยิบการกระทำที่แบบพีคที่สุดของเขามาวิเคราะห์กันดูครับ คือการใช้เล่ห์กลหลอกว่าขุนแผนตาย เพื่อแย่งนางวันทองมา ถ้าเราจะมองแบบเข้าข้างขุนช้างนะ เราก็อาจจะบอกได้ว่า เฮ้ย นี่คือคนที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อความรัก แม้จะต้องกลายเป็นคนเลวในสายตาใครก็ตาม เรียกว่าสู้สุดใจขาดดิ้นเลย แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งล่ะครับ นี่มันคือการกระทำที่โคตรจะเห็นแก่ตัวเลยนะ คือความต้องการครอบครอง โดยไม่สนใจเลยว่านางวันทองจะรู้สึกยังไง จะเจ็บปวดแค่ไหน ขอแค่ให้ได้ตัวเธอมาอยู่ข้างๆก็พอ นี่แหละครับคือเส้นบางๆ ระหว่างรักแท้กับความหลงไหลที่หมกมุ่น พอมาถึงตรงนี้ภาพมันกลับตาลปัตรไปเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ วิธีการที่ขุนช้างใช้อ่ะมันเลวเถียงไม่ได้เลย แต่ถ้าเรามองไปที่คุณสมบัติของการเป็นสามี การเป็นคู่ชีวิตล่ะครับ คนที่รักเราคนเดียว ไม่เคยนอกใจ และพร้อมจะมอบความมั่นคงให้เราได้ทั้งชีวิต กับอีกคนหนึ่งที่รักเราเหมือนกัน แต่ก็รักคนอื่นด้วย และก็พาเราไปเจอแต่ความไม่แน่นอนอยู่เสมอคำถามที่ว่าใครคือสามีที่ดีกว่ากันแน่ ระหว่างขุนช้างกับขุนแผน มันเลยกลายเป็นปมที่ซับซ้อนและตอบไม่ง่ายเลยจริง ๆ สุดท้ายแล้วนะครับ การถอดรหัสตัวละครขุนช้างเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้คำตอบเป๊ะๆว่าเขาดีหรือเลว แต่กลับทิ้งคำถามที่สำคัญมากๆ และร่วมสมัยสุดๆ เอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อครับว่า ในชีวิตจริงของเราเอง ระหว่างความรักที่ร้อนแรงหวือหวาน่าหลงไหล แต่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน กับความรักที่อาจจะไม่ได้เริ่มต้นอย่างสวยงาม แต่พร้อมจะมอบความมั่นคงให้ได้ทั้งชีวิต ตกลงแล้วอะไรคือสิ่งที่เราตามหากันแน่ เป็นคำถามที่เรื่องราวของขุนช้างตัวร้ายที่รักจริงคนนี้ ฝากไว้ให้เราได้ค้นหาคำตอบในหัวใจของตัวเองครับ